มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนคลับอั้มเดือดถามทำไมต้องชี้แจงขอโทษแมท จากกรณีการเลิกราของคู่รักคนดังอั้มพัชราภาเลิกไฮโซโพกหลังดารานางเอกหลายคนถูกโยงเป็นมือที่3ล่าสุดไฮโซโพกก็ทนไม่ไหวออกมาเคลื่อนไหว ผ่านทางสตอรี่ IG นะคะระบุว่าผมเห็นข่าวแล้วไม่ค่อยสบายใจจึงได้ตัดสินใจเสริมเรื่องราวให้นิดนึงตอนนี้ผมเห็นหลายบุคคลโดนโยงเข้ามาก็เห็นควรที่ต้องออกมาอธิบายนิดนึง ผมรู้สึกไม่ดีที่ต้องทำให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเลยต้องมาเดือดร้อนเพราะเรื่องของผม ตั้งแต่คบกันมาผมไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าจะมีมือที่3ด้วยคุณอั้มเป็นผู้หญิงที่ดีที่ผมรักแล้วก็ให้เกียรติมาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้เกือบ5ปีที่ผ่านมาคุณอั้มเป็นคนดีและดีกับผมและครอบครัวของผมมาตลอด ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคน เรามีทั้งทุกข์และก็สุขและพยายามมาด้วยกันมากแล้วจนถึงวันนี้ผมก็ยังให้เกียรติคุณอั้มเสมอมา ผมเองได้ยุติความสัมพันธ์มาระยะหนึ่งหลังวันเกิดคุณอั้มด้วยเหตุผลของคนสองคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาตลอด ต่อมานะคะเอสุภชัยบอกว่ามีการจูงมือไปห้องน้ำแม่ได้ยินแค่นี้นะแต่แม่ไม่รู้ว่าคือใครแม่ก็เลยถามการที่คนจูงมือกันไปหลายจุด มันจูงได้ตลอดก็จริงแต่มันจูงไปเข้าห้องน้ำจูงมาที่ร้านแม่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ผิดนะแต่แม่รู้สึกว่าตอนนั้นเขากับพี่อั้มเพิ่งเลิกกันแต่มันเร็วไปแค่3อาทิตย์เองก็แค่นี้เอง ล่าสุดอั้มโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสรุปโทรศัพท์พังทั้ง2เครื่องดับดับติดติดติด3นาทีดับ3นาทีไลน์ข้อมูลหายต้องใช้คุยไลน์ใน iPad แทนตอบช้าขออภัยนะ iPad ใหญ่เท่าคอมยกไปไหนไม่สะดวกขณะก็มีบางกระแสบางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าอยากให้อั้มออกมาชี้แจงบ้าง บ้างก็ให้อั้มออกมาขอโทษบ้างก็มีถ้อยคำค่อนข้างที่จะรุนแรงกับนางเอกสาวซุปตาเลยนะคะ เห็นใจพี่อั้มเลยเพิ่งจะเลิกกับแฟนยังต้องมาเจออะไรแบบนี้หนูเป็นกำลังใจให้นะคะคนที่มาเรียกร้องแทนคุณแมทก็คือต้องการอะไรอั้มไม่เคยออกมาบอกนะคะว่าใครมีแต่มายอมรับเองว่าเป็นคนจับมืองง พวกที่บอกให้เขาออกมาขอโทษทำให้อีกคนโดนด่าถามหน่อยเหอะเขายังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นใครร้อนรนแสดงตัวกันเองนะจะให้เขาขอโทษเพื่ออะไรต้องให้คนด่าไปขอโทษเองสินางก็อยู่ในส่วนของนางสร้างเรื่องราวกันเองบ้าป่ะอยู่ๆต้องให้เขาไปขอโทษ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ